ก็ในเรื่องมินรับบทเป็นไอรินค่ะ ก็จะเป็นพี่สาวจอมวายร้ายของเขา
ครับ
แล้วก็จะต้องทำตัวแบบร้ายๆให้เขาแบบไม่หลงรักเรา
นี
อืม่
ทางพี่วินล่ะคะเป็นใครเอ่ย
ใช่ ซึ่งเราตรงกันข้ามเลยครับเขาพยายามทำให้เราไม่หลงรักแต่ว่าเราหลงรักแบบว่าหมดตัวเลยใช่ครับชื่อ้ใน
โอ
หมดตัว
<chuckles> รับบทเป็น
หมดตัวหมดใจ
น้ำชาครับผมก็เป็นผู้ชายเป็นนายสัตวแพทย์ครับที่คลั่งรักผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ค่ะเอาจริงๆโคจรมาเจอกันครั้งแรกเลยไหมคะสำหรับตัวงานละคร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับงานซีรีส์ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับวิน แล้วก็ ติดตามวินมาอยู่แล้วเนาะทั้งไบรท์ทั้งวิน
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้เขาเคยมาเซอร์ไพรส์ด้วยใน
อ่
ใช่
รายการ
า
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะได้ร่วมงานกันค่ะก็สุดท้ายก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
อืมครับ ครับ
ตอนแรกที่ได้รับติดต่อไปพี่มินว่ายังไงบ้างคะเล่นคู่กับพี่วินเลย
ก็รับเลย <laughs> กรี๊ดแล้วค่อยอ่านบททีหลังค่ะ <laughs> แล้วก็บทก็น่ารักด้วยค่ะ ก็แล้วก็ผู้กำกับค่ายดีหมดค่ะ ก็เลยแบบ ก็เริ่มรับเลยเป็นเรื่องแรก
ค่ะทางพี่วินล่ะคะเป็นไงบ้างคะตอนติดต่อว่ารู้ว่าจะต้องเล่นกับนางเอกคนนี้เลย
ครับ โอ้โฮดีใจครับแล้วก็เต็มที่เลยพร้อมเต็มที่กับงานมากเลยครับเพราะว่าจริงก็เป็นเรื่องแรกที่เราเป็นพระเอกด้วยครับเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่มากๆเลยครับ
อืม ก่อนหน้านี้พี่วินบอกว่าพอจะเป็นพระเอกจริงๆแล้วจริงๆพอได้มาลองแบบอ่านบทหรืออะไรต่างๆเป็นไงบ้างคะกับบทตัวนี้
ก็จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นอีก step หนึ่งที่โตจากตัวละครเดิมอะครับเรื่องที่แล้วอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามทำการบ้านแล้วก็พยายามอ่านบทมากๆทำการบ้านกับมันให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้อินกับบทบาทให้มากที่สุดครับผม
ค่ะ ค่ะต้องมีไปเวิร์กช็อปหรือว่าทำความรู้จักกันเพิ่มเติมไหมคะ
มีครับมีก็เราก็มีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันพยายาม
ต้องมีเนาะ
เข้าให้เป็นตัวละครมากที่สุดครับผม
ค่ะอย่างพี่มินเองย้ายเรียกว่าหมดสัญญาพอมาเป็นอันนี้ปุ๊บจริงๆเป็นไงบ้างคะฟรีแลนซ์กับงานชิ้นนี้คาดหวังขนาดไหน
ค่ะ พอหลังจากที่หมดสัญญาเราก็ต้อง move on อะเนาะเราก็ต้องหาอะไรที่เรายังไม่เคยทำค่ะก็อันนี้ก็เป็น คนก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะว่ามินมาเล่นอะไรที่แบบแตกต่างจากเดิมค่อนข้างเยอะค่ะก็แต่มินตัวมินเองก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ชอบซีรีส์แนวนี้อยู่แล้วแล้วก็มีสัตว์ด้วยแล้วก็มีวินด้วยผู้กำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัดสินใจนานไหมคะด้วยความที่แบบพอเราเป็นอิสระเลือกงานแบบนี้มันจะต้องเข้มเพื่อให้แบบดังเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้
มินว่าความดังมันเป็นของแถมเนาะคือที่ผ่านมาเราก็ทำงานของเราเต็มที่เราก็จะค่อนข้างมีมาตรฐานในการทำงานของเราอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันก็คือด้วยบทแล้วด้วยนักแสดงที่เข้าด้วยกันนะคะมินก็
ค่ะ
เห็นว่ามันแบบสนุกมากขนาดเราเล่นเองเรายังรู้สึกดีเนาะเวลาอยู่ในกองแบบบรรยากาศมันก็จะดีมากอะค่ะ
อืมครับ
good vibe แบบ
ค่ะ
ตลกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะอย่างพี่มินได้แอบสอนอะไรพี่วินไหมคะหรือพี่วินจิกวิชาพี่มินไหมคะ
ว้ายมินไม่เคยสอนอะไรเลยเขาเก่งอยู่แล้ว
โอ๊ยไม่ขนาดนั้นครับด้วยความที่พี่มินเขาสามารถเล่นได้แบบธรรมชาติมากๆจริงๆครับมันก็เลยสามารถส่งผลให้เราแบบ flow ให้เราง่ายในการทำการแสดงแบบไม่เกร็งมากขึ้นดีกว่าครับ
อันนี้โหมดในละครมันจะเป็นโทนไหนมากกว่ากันคะ comedy โรแมนติกหรือมีดราม่าด้วย
โอ
ทุกแนวเลย้เนาะ
ใช่จริงๆอยากให้ติดตามมากๆเลยครับเพราะว่าทุกคนอาจจะมองภาพเป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าในเรื่องอาจจะดำเนินไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ
อันนี้เริ่มถ่ายหรือยัง
เริ่มถ่ายแล้วค่ะเริ่มถ่ายไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ประมาณหนึ่งครับ
บรรยากาศในกอง
โอ้โฮสนุก
บรรยากาศในกองตลกตลก่แล้วก็สบายๆมันคือด้วยความที่บท
ใช ครับ
comedy มันก็จะค่อนข้างเยอะด้วย
ครับ
แล้วเวลามีดราม่าก็ทุกคนก็คือเล่นได้แล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเลยไม่ได้มีบรรยากาศที่อึมครึมหรือคนต้องมา
อืม ครับอืม
keep character อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ สนุกคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงผู้ชายอะไรก็เล่นกันหมดเหมือนพี่น้อง
วินการทำงานจังหวะมันยากไหมระหว่างที่เราเคยเล่นซีรีส์วายมาก่อนแล้วที่มาประกอบกับผู้หญิงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็เราก็คิดว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้อะครับถามว่ายากไหมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นเพราะว่ามันเหมือนเป็นหน้าที่การงานอีกตัวละครบทบาทหนึ่งที่เราต้องไปเรียนรู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราก็เป็นตัวละครนั้นครับ
ยิ่งประกอบกับมีนด้วยที่เหมือนว่าเขาเก่งมากทุกบทบาทที่เขาผ่านมาหมดแล้วแล้วเรามาใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็บอกระดับนางเอกที่แบบเคยผ่านมาทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราเป็น
ถ้าเรื่องนั้นเกร็งครับบอกตรงเลยว่าเกร็งยอมรับว่าเกร็งมากจริงๆคือเราด้วยความที่เราใหม่มากแล้วเราผ่านมาเรื่องเดียวเองอะครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โฮเราเกร็งมากๆเลยอย่างวันแรกที่จะเจอเรารู้สึกโอ้โฮเราจะรอดไหมเนี่ยเราจะทำได้ไหมเนี่ยแต่ว่า
วาย โหนี่
ด้วยความที่เขาส่งมาให้วินแบบธรรมชาติมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเออความเกร็งนั้นมันหายไปจริงๆแล้วเราก็สามารถตอบกลับได้อย่าง flow มากครับ
ถ่อมตัวถ่อมตัว
จริงๆจริงๆจริงๆ <chuckles>
เราสองคนต้องละลายพฤติกรรมกันไหมในการทำก่อนที่จะมาทำงานหรือเข้าฉากด้วยกันเนาะ
คือโชคดีที่เราเคยเจอในกันในรายการอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยทำความรู้จักกันเบื้องต้นแล้วก็
อาครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็มีคุยกันเรื่องน้องหมาเนาะ
อาใช่ครับ
ก็คือจะมีหมาอะค่ะที่แบบน้องออกโต้อะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันเรื่องสุนัข
ใช่ ใช่เราเลี้ยง หมาเหมือนกันใช่
ใช่เลี้ยงหมาเหมือนกัน
มินเกรงๆกับแฟนคลับน้องเขาไหม
ไม่เกรงเลยเพราะอะไรรู้ไหมมินก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs>
<laughs> รู้ได้ไงว่ามินไม่อยู่ในนั้น
อ่ะจริงๆพอออกมาก่อนหน้านี้ก็คือมีข่าวหลุดออกมาวินมินตั้งแต่แรกเลยจริงๆ
ใช่ ค่ะ
ใช่
อยากบอกตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
จริงๆเราอะอยากบอกนะแต่ว่าเราก็ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่บอกว่ายังไม่ให้พูดเราก็ไม่พูดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> ใช่
อย่างคนก็เปิดใจยอมรับตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ยังไม่ได้แถลงอย่างเป็นทางการจริงๆ
ค่ะ
happy ไหมคะ
มีความสุขนะคือตั้งแต่เหมือนเริ่มมีข่าวรั่วออกไปนิดนึงเนาะก็จะมีคนแท็กรูปมาแล้วก็
ครับ อืม ใช
เอารูปที่ใส่เสื้อสีเดียวกันมาประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ อาอย่างพื้นเดียวกันขนาด
พื้นเดียวกันใช่
ยังมาจับมาแมตช์กันเลยครับผมว่า
เก่งมากๆ เลย
ก็ happy เลยเนาะ
อืมๆๆ
happy มากค่ะ
แฮปปีแฮปปี
ได้ค่ะงั้นฝากกับแฟนๆนิดนึงค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ Devil Sister นะคะก็เป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจทำมากเนาะแล้วก็ได้ร่วมงานกันครั้งแรกด้วยนะคะแล้วก็มีความน่ารักของสัตว์ต่างๆในเรื่องเราด้วยเนาะแล้วก็
ได้ครับ ครับ อืม
ผู้กำกับก็เก่งค่ายก็ดีนะคะนักแสดงร่วมทุกคนก็แบบโอ้มากฝีมือมากๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ
Devil Sister แอปร้ายให้นายไม่รักค่ะ
ครับ